โผล่มาแล้วเหรอ
คะ
ฉันขอพูดอะไรด้วยหน่อย
มูก็ไผ มูก็ผีปุญญากะ
<laughs> แม่ ทำหน้าซื่อฉันจะมาพูดเรื่องแกกับภพยุคนี้เศรษฐกิจมันดิ่งลงเหว ถ้าแกไม่มีที่ไปจะแบกหน้ากลับมาทำงานอีก ก็ทำไปแต่ฉันขอให้แกทำงานแต่บนโต๊ะอย่างเดียวนะอย่าตะกายขึ้นไปทำงานบนเตียงกับผัวฉันอีก
อ๋อ เนี่ยน่ะเหรอ นพนภา เฮ้อหน้ายังกูซีโอ่งมาก
หวังว่าคงจะจำรสมือฉันได้นะ
นี่หยังมึงยังกำกินอยู่ผาไม่ควักอะเปิงตายแต่เก่งเล็กอย่างตายเก็ตและแต่ฉันยังสงสัยน้ำหน้าอย่างแกจะอดได้เหรอสันดานคันมอย ปีจะบอกอย่างเฮือนะน้องยังผัวปีนะมันจะเอาไผ่แต่มันก็จิจิเล็มเล็มกินทันน้อยนี่น้อยอันนั้นแล้วมันก็จะละแล้วคนง่ายๆอย่างน้องนี่นะโอ้ยผัวปีมันซ้ำซอกอะตะตะตะเธอ อูแหลมดีนะอ๋ออูจะอีให้จะเคยคันมอยมาก่อนนะก้าลูกสาวคนเก้าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจำได้ว่าลูกสาวคนเก้านี่ต้องก่อนแต่งอีบ่อสมัยห้าจะคันมอยเต็มทีแย่นะกูก็อย่างว่าเวทนาอีเท่าเถิบเธอนี่ละยังมาต้อยหาหัวอยู่ว้ายอีปากเจ็บอีปากผีบีบปากดีแล้วนะมึงมึงยังมาเคล็ดแต่ละแต่แล้วกูส่งคนเป็นลักงัวมึงนะจะไปลืมนะว่าตัวเก่ามีลูกสาวและลูกสาวนะกำลังคันมอย เราว่าจะได้เกี่ยมแมงมันค่ะเอ๊ะ แต่แต่เจ้านะหาลูกสาวนะซ่อแล้วเหี่ยงหัวใจไปตั้งปุ้นนะไปตั้งปลายตรงปุ้นนะนี่มันเฮียนมาใจอ่าเลอะเลอะเลอะบัลลังได้เกี่ยวแม่ไม่เหี่ยงก้า ไม่อีปากพี่บีมึง